เปิดภาพมาคลิปนี้มาพ้อกันกับบรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ในสวนหลังบ้านกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าแดดจ้าแดดแจ่มแต่เช้าเลย เบิ่งท้องฟ้าอากาศใสแจ๋วเลยครับพี่น้อง ท้องฟ้าบ่มีเมฆเลย ก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศเบิดทุกหม่องทุกที่ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ อีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เปิดภาพมาพ้อกันคลิปนี้ก็มาอยู่ที่สวนหลังบ้านกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องผม กับบรรยากาศตอนเช้าๆ ก่อนจะออกไปทำธุระข้างนอกนะครับผม ก็เข้ามาในสวนอีกจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง เข้ามาสวนหลังบ้าน มาหาเลาะเบิ่งแนวอยู่แนวกินนี่คือเก่าล่ะครับพี่น้องผม มาเบิ่งบรรยากาศเช้านี่ ป๊าดโธ่ เบิ่งแสงแดดครับพี่น้อง ส่องลงมารับกับต้นไม้ในสวนเป็นสีทองอร่ามครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ในสวนหลังบ้านกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องผม มาหาเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเบิ่งพื้นที่ที่จะปลูกสิ่งปลูกของอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้อง หลังจากที่พายุฝนผ่านไปนะครับพี่น้อง ลงมาเบิ่งสวนข้างล่างจักหน่อยก่อน ว่าดินเพิ่นเริ่มแห้งหรือยังครับพี่น้องผม ถ้าแห้งก็จะเตรียมขุดเฮ็ดร่องเฮ็ดแปลงครับพี่น้อง ปลูกสิ่งปลูกของ มาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ว่าเป็นจั่งใดแหน่ ป๊าดโธ่ มาจุดนี้ยามใดพี่น้องเอ้ย ดินก็ยังเปียกชื้นอยู่คือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ปลูกของไว้ ป๊าดโธ่ น้ำท่วมน้ำขังพี่น้องเอ้ย จุดนี้มันเป็นที่ต่ำ มาขุดมาแต่งดินก็บ่ทันได้ขุดอยู่ครับพี่น้องผม มายามใดก็คือเก่าคือเก่าอยู่เนี่ย เฉอะแฉะเปียกชื้นครับพี่น้องผม เบิ่งปลูกสิ่งปลูกของไว้ พริกก็เริ่ม พริกก็ยังพอได้กินอยู่เลยครับพี่น้องผม ขนาดเพิ่นเป็นต้นจั่งซี้ก็ยังพอเก็บกินได้อยู่นี่ พริกก็ได้ ป๊าดโธ่ ทนทานครับพี่น้อง พริกก็ยังมีพอได้เก็บกินอยู่ครับพี่น้อง พอได้เฮ็ดตำพริกตำแจ่วกินอยู่เลยครับผม นี่ขนาดเป็นต้นเหลืองๆ สิก็ได้ แก้ไขบ่ได้พี่น้อง พริกที่เป็นใบเหลืองๆ สิ จักสิเอาหยังมาใส่ ผู้ใดฮู้บอกได้เด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกยามใดเป็นแต่แบบนี้ พริกก็ได้ เนี่ย เป็นแทบทุกต้นเลย ปานเพิ่นยังออกดอกเลยครับพี่น้องนี่ เป็นพริกขี้หนูต้นนี่นะ เบิ่งกะเพรากะเพราพี่น้องเอ้ย กะเพราก็ปลูกไว้ ก็บ่ได้เก็บได้ตัด แก่ออกดอกเบิดแล้ว ผักกะเพราก็ได้ นี่ มาทางพี้ปลูกใส่กล่องโฟมไว้พริก มันเป็นจั่งซี้ครับพี่น้อง ก็เป็นจั่งซี้ เป็นใบเหลือง เป็นใบเหลืองๆ ใบหล่นลง ว่าน้ำท่วมก็บ่แม่นนี่ ปลูกใส่กล่องโฟมไว้ เป็นจั่งซี้ทุกต้นเลยครับพี่น้อง เพิ่นเป็นเชื้อราหรือเป็นหยังครับพี่น้องผม ฮะ ผู้ใดปลูกพริก ฮู้จักเคล็ดลับก็บอกกันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย พ่ออุบลปลูกก็พอได้เก็บกินซื่อๆ งามแน่แต่ที่แรกนี่ล่ะ พอโดนมาก็เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง สิใส่หยังจั่งสิหาย เพิ่นมีแบบใดมาพ่นมาใส่ครับพี่น้อง จั่งสิได้กินงามๆ คือเพิ่น เห็นเพิ่นปลูกแล้วป๊าดโธ่ งามคัก พ่ออุบลปลูกก็งามคราวเดียว บัดก็เป็นใบเหลืองๆ สิครับพี่น้อง พริกก็ได้ มาทางพี้ก็เป็นอันนั้น โหระพา โอ้ย ปลูกไว้ ใส่กล่องโฟมไว้ก็ได้กินดนคักเด้พี่น้อง โหระพานี่ก็ได้ นี่บ่ได้ตัดได้แต่งเพิ่นครับพี่น้อง ผมก็แก่จั่งซี้ล่ะ เพราะพืชพวกกินใบ ถ้าเฮาบ่ตัดบ่แต่งก็จะออกดอกจั่งซี้ ก็จะแห้งจะเฉาลงครับพี่น้องผมนี่ เพิ่นงามๆ จั่งซี้ ก็บ่ได้ตัด ตัดไปก็กินบ่ทันพี่น้องเอ้ย ผักก็ได้ ปลูกไว้ก็ดี เนี่ย ไป มื้อนี้มาเลาะเบิ่งข้างล่างจักหน่อยก่อน บ่ได้มาจักเทื่อ หลายมื้อแล้วครับพี่น้อง สวนเทิงนี่ บ่ได้ลงมาหลายมื้อแล้ว โอ้ย ยังเฉอะยังแฉะอยู่ครับพี่น้องผม น้ำไหลมารวมอยู่นี่ นี่เบิ่งแหน่กะเพรางามๆ ครับพี่น้อง บ่ทันได้ตัด เบิ่งติล่ะ ถอดยอดออกดอกเบิดล่ะ บ่ได้ตัดจักเทื่อ เฮาบ่ตัดก็จะเป็นซี้ล่ะครับพี่น้องผม นี่อันนี้มาทางนี้เผือกครับพี่น้อง นี่เป็นเผือกแต่สมัยโบราณพุ้นนี่ นี่ เผือกเก่าแต่สมัยโบราณ เอามาปลูกไว้ บ่ได้ขุด เพิ่นเริ่มออกต้นใหม่แล้ว ต้นเก่าเพิ่นแห้งลงไปครับพี่น้องผม เฮาบ่ขุดเพิ่นก็จะ หัวเพิ่นก็จะออกต้นใหม่ครับพี่น้อง กำลังเกิดขึ้นใหม่ ให้เพิ่นแผ่หลายๆ ก่อนครับพี่น้อง เป็นเผือกหัวน้อยๆ บ่เป็นเผือกหัวใหญ่เลยครับผม เผือกแบบนี้หายากแล้ว เผือกไอ้เป็นหัวน้อยๆ ตั้งแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่พุ้นครับ เป็นเผือกโบราณ ได้มาจากญาติเพิ่นเอามาให้ เอามาปลูกไว้ ให้เพิ่นแผ่หลายๆ ก่อนครับพี่น้องนี่ แต่กี้แต่พ่ออุบลเป็นเด็กน้อยนี่ โอ้ย แม่เพิ่นปลูกไว้อยู่ข้างบ้าน หลายคักเลย เพิ่นเกิดขึ้นเป็นป่าเลย นี่เอามาปลูกไว้กำลังสิขึ้นครับพี่น้องผม เพิ่นใหญ่ชุดหนึ่งอะละ ทีนี้เพิ่นปีหนึ่งเพิ่นก็จะแห้งลง เพิ่นก็จะเกิดใหม่ครับพี่น้องเนี่ย เป็นเผือกเก่าสมัยโบราณครับผม ฮะ บ้านนี้ เบิ่งบรรยากาศในสวนครับพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดหยังบ่ทันได้อยู่นี่ จักสิปลูกได้สักครับพี่น้องผม นี่ต้องยกร่องขึ้นสูงๆ เลย ยกแปลงขึ้นจั่งสิปลูกได้แถวนี้ พุ้นละ ลมหนาวมาจั่งสิปลูกได้ครับพี่น้องเนี่ย มันเปียกมันแฉะ อันนี้จักผักอีหยังนี่ คือผักแว่น มันแม่นผักแว่นอยู่บ่พี่น้อง ติละพุ้นน่ะ แต่กี้สมัยแต่กี้เป็นผักแว่นนะ อยู่นำนาแต่กี้ เก็บมากินกับป่นกับลาบครับพี่น้องผม นี่งามคัก ใช่ผักแว่นไหมเอ่ย แต่ใบแม่นเลยเด้ครับพี่น้อง นี่ ใบละใช่เลยครับผม แต่มันสิแม่นบ่เนี่ย มันคือเป็นต้นเป็นต้นจั่งซี้ ธรรมดาผักแว่นเป็นเครือยาวๆ นี่ครับพี่น้อง ถ้างามแบบนี้เป็นเครือใหญ่เด้ แต่อันนี้บ่แม่น เป็นต้นเป็นต้น เป็นกอเป็นกอ นี่พ่ออุบลสิดึงขึ้นให้เบิ่ง โอ้ย มันแม่น บ่แม่นผักแว่นดอกนี่มัน เนี่ย มันคือเป็นต้นจั่งซี้ มันบ่น่าจะแม่นผักแว่นครับพี่น้อง แต่ใบน่ะแม่นเลยนะครับผม แต่เบิ่งเครือบ่แม่น มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งสวนหลังบ้านกันอีกครั้งหนึ่งครับผม มาเบิ่งพื้นที่ที่จะเตรียมปลูกของ ก็ยังเปียกอยู่คือเก่าครับพี่น้องผม เบิ่งดอกแคก็หลายเลย โอ้ สิเก็บดอกแคไปเฮ็ดกับข้าวกันนะ มื้อนี้ก็ได้ พุ้นน่ะ หลายล่ะ สิได้ตัดต้นลงอยู่ ต้นเพิ่นสูงเกินไปครับพี่น้อง เอากินยาก เก็บยากพุ้นน่ะ สูงขึ้นไปพุ้นริบลิ่วเลย สิตัดยอดไว้ เพิ่นแตกเป็นพุ่มครับพี่น้องผม เฮาบ่ได้ตัดต้นเพิ่นก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เก็บกินบ่ได้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าๆ ในฮั้วในสวนนี่คือเก่าครับผม ก่อนจะออกไปธุระข้างนอก ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสู่ผู้สู่คนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม